สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบอีกหนึ่งรีวิวนะครับ ก็คือ บี บี กันลูกซองครับ ก็วันก่อนเรา รีวิวพวก บี บี กันสั้นไปแล้วใช่ไหมครับสองคลิป แล้วก็ บี บี กันยาว ไฟฟ้าครับ เป็นทรง เอช เค สี่หนึ่งหก ครับ วันนี้ก็มาอีกรูปทรงหนึ่งนะครับ คือ บี บี กันยาวเนี่ยครับ มันก็มีให้เราเลือกหลายหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็คืออาจจะเป็นพวกไฟฟ้าแล้วก็เป็นแก๊ส แล้วก็มีแตกแขนงเป็นทรงต่างๆ ก็คือเป็นทรงพวก เอ็ม สี่ ครับ แล้วก็ เอ เค แล้วก็จะมีทรงลูกซอง แล้วก็จะมีทรง sniper ครับ ก็แล้วแต่ว่าคนเล่นหรือว่า เออเราชอบแบบไหนครับ เวลาเวลาเราลงสนามหรือว่าเวลาเราเล่นอยู่บ้านเราอยากซื้อตัวไหนมาเก็บมาสะสมมายิงเล่นอะไรเงี้ย ก็ลอง ดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนก็ซื้อหาตัวนั้นมาเก็บ ส่วนตัวนี้ก็จะมารีวิวเป็นลูกซองนะครับ เป็นของค่ายโตเกียวมารุอิ เป็นลูกซอง Benelli เอ็ม สาม นะครับ ก็เป็นทรงนี้ อลองชม นี่ครับ ก็จะเป็นลูกซองยาว ทรงนี้ Benelli เอ็ม สาม ส่วนตัวผมว่าตัวนี้สวย น่าเก็บสะสมมากนะครับ เพราะว่า รูปทรงเอยมิติเอยมันคือสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็มี marking ให้ marking ตรงนี้ มี marking ให้สวยงามครับ แล้วก็วัสดุดี วัสดุแน่น ถึงจะเป็นพลาสติกนะครับ บางส่วนก็เป็นโลหะ แต่ว่า ส่วนมากก็จะเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่ เพราะว่างานโตเกียวมารุอิครับ อย่างที่ว่ากันว่า มันก็จะเป็นพลาสติกอะครับ แต่ว่า มันเป็นพลาสติกเกรดเหนียวครับอ่าไม่ต้องกลัว แต่ว่ามันก็แตกหักได้นะครับ ถ้าเราใช้ไม่ระวัง แต่ว่า มันสามารถที่จะอยู่ทนอยู่นานมากกว่าพลาสติกเกรดที่เป็นงานจีนนะครับ ของโตเกียวมารุอิก็จะมีท่อนอกที่เป็นสแตนเลสครับ ท่อนอกที่เป็นอลูไม่ไม่ใช่สแตนเลสขอขออภัยทีครับ ก็คือ นี่ครับ ก็จะมีติดอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆ เป็น เลเซอร์ครับ ของ Vision King ติดเพื่อแบบเวลาที่เรายิงแล้วเราไม่ได้เล็งศูนย์นะครับ แล้วก็อิงจากเลเซอร์ได้เลย เพราะว่ามันสามารถที่จะตั้งเป้าได้ครับ ตั้งเป้าก็คือ นี่ครับ ปรับขึ้นลงซ้ายขวา สมมุติว่าเรายิงไปแล้วลูกมันไปทางไหน เราก็ปรับเลเซอร์ไปหาลูกครับ เวลาที่เรายิง มันก็จะได้ไม่ไม่ต้องมาเล็งศูนย์ตรงนี้ครับ นี่มันจะมีศูนย์ศูนย์มันเล็กนิดเดียวครับ มันเล็งยากครับ ก็อ่ะอาจจะเปิดเลเซอร์อย่างนี้ นี่ เปิดเลเซอร์อย่างนี้ก็จะช่วยให้เรายิงได้ง่ายขึ้น เพราะว่า มันเป็นเลเซอร์ที่แบบว่ามองได้เลยครับ ว่าลูกไปทางไหนเราก็ตั้งเลเซอร์ไปหาลูกแค่นั้นนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นลูกซองที่ยิงออกสามนัดนะครับ ถ้าใครจะเอาไปเล่นสนามนี่ก็ สนุกเลย ไม่ต้องซื้อแบตซื้อแก๊สมาใส่ครับ ชักยิงได้เลย เป็นระบบ air cocking นะครับ เป็นระบบชักยิงทีละนัด แต่ว่าหนึ่งนัดจะออกสาม สามลูกครับ ก็คือในในปลายกระบอกเนี่ยครับ มันจะมีท่ออยู่สามท่อเนี่ย ไม่ทราบว่าเห็นไหมนี่ครับ มันจะมีอยู่สามท่อ เวลาเรายิงมันก็จะออกสามนัดครับ แต่ว่าสามนัดเนี่ย มันค่อนข้างที่จะบานแบบบานออกไปนะครับ มันไม่ใช่ออกมาเป็นกลุ่มแบบสามนัดติดกันเลยนะครับ ก็ลองยิงแล้วก็ความแม่นยำก็ สัก ห้าหกเมตร เจ็ดแปดเมตรเนี่ยพอพอได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกินจากนั้นแล้วลูกมันจะบาน บานออกไปสามเมตรแบบยิงไม่ค่อยโดนนะครับ ส่วนนี่นะครับเป็นปลอกกระสุน ก็คือทำเป็นหน้าที่แมกกาซีนนะครับ อ่านี่ เดี๋ยวมันมีลูกอีกอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อน โอเค เนี่ยนี่นะครับ เวลาจะใส่ลูกก็ใส่ตรงนี้นะครับ กดมันจะมีปุ่มตรงนี้ ตรงนี้กดปุ๊บมันก็จะเด้งออกมา แล้วเอาลูกใส่ครับหนึ่งลูกเนี่ยครับ มันทำเป็นหน้าที่เหมือนแมกกาซีนก็คือบรรจุสามสิบนัดครับ ในนี้สามารถใส่ได้สามสิบนัด เวลาเราใส่ก็อ่ะทำอย่างนี้ ก็เอาเอาด้านนี้นะครับ ด้านที่มันมีใส่ลูกไปเนี่ย แล้วข้างในภายในเนี่ยครับ มันจะมีจุกตรงนี้ จุก นี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค แล้วก็เอาด้านตรงเนี้ยใส่เข้าไปในจุกนี้ครับ กดเข้าไป อ่ะ แล้วก็ใส่ให้เข้าล็อกมัน แค่นี้ครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งาน แล้วก็ปิดฝา นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมี safe นะครับ ถ้าเกิดว่าเวลาเราขึ้นลำแล้วเราไม่อยากเหนี่ยวไกอ่ะ ก็จะมี safe นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ อ่ะ นี่ safe ได้ นี่ครับ ไกไม่ทำงานนะครับ ไกแข็ง โอเค ก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นบีบีกันอีกรุ่นหนึ่งที่ สามารถที่จะเก็บสะสมได้ด้วย แล้วก็ลงสนามได้ด้วย สวยนะครับ งานเนี้ยบมากเลย นี่ครับ ก็ ถ้าใครสนใจหรือว่าอะไรก็ลองไปหาชมหาเก็บได้นะครับ ก็จะมีขายตามตลาดทั่วไปที่ที่เขาลองดูในหน้าเว็บอะครับ ร้านที่เขาขายบีบีกัน นี่ครับ ราคามือหนึ่งตัวนี้จะจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ มันแล้วแต่ร้านโดยบางร้านก็ เจ็ดพัน นิดๆ บางร้านก็ แปดพัน ครับ นี่ครับ ก็จะมีโลโก้โตเกียวมารุอิตรงนี้เลย นี่ครับ โลโก้มารุอิ สวยงามครับ วัสดุดีแน่นอนครับ แน่น fitting ก็แน่นครับ ไม่ไม่ไม่ได้แบบโคลนเคนเหมือนแบบงานไซม่าที่ผมเคยจับมา ว่าถ้าใครอยากจะซื้อเก็บซื้อยิงตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับ มันอาจจะแพงกว่างานไซม่าก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึง performance ในการใช้งานนะครับ แล้วก็ความสวยผมว่าตัวนี้ยังไงก็กินขาด แต่แล้วแต่งบประมาณนะครับ ถ้าท่านมีงบที่เยอะกว่านี้หรือว่าอะไรก็ลองชั่งใจดูว่าเราอยากจะได้งานไซม่าหรืออยากได้งานโตเกียวมารุอิครับครับ ก็ตัวประกับชักยิงตรงนี้ก็จะเป็นงานเป็น เอ บี เอส นะครับ เนื้องานเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีเหนียวนะครับ ตัวนี้สามารถถอดเปลี่ยนพานท้ายได้นะครับ กรณีที่เราไม่ชอบพานท้ายตัวยาวใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะหาพานท้ายสั้นที่มันจะเป็นแค่ด้ามจับอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันตัดสั้นไปเลย ตรงด้ามยาวนี่ก็ไม่มี แต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบรูปทรงแบบไหนครับ อย่างอันเนี้ยมันเป็นรูปทรงยาวใช่ไหมครับ อ่า รูปทรงยาว ก็สวยไปอีกแบบนึง สั้นก็จะสวยไปอีกแบบนึงครับ ถ้าท่านชอบแบบไหนก็ลองหาของแต่งมาได้ ส่วนอะไหล่ภายในเนี่ย ของแต่งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีไหม แต่ก็ลองหาหาดูกันนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีร้านที่เขาทำรับเฉพาะรับเฉพาะทำลูกซองอยู่นะครับ แบบว่าสายที่แบบไปลงแข่งลงอะไรเงี้ย ก็ต้องการ performance ที่ดีที่สุดนะครับ ก็มีคนที่เขาแต่งอยู่ ตรงนี้ก็จะมีเอาไว้ห้อยสายสะพายได้นะครับ ถ้าเราจะห้อยสายสะพายนี่ก็จะมีสองจุด ให้เราหาสายสะพายมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ข้างหน้านี่ครับ นี่ครับ นี่ข้างหน้านี้ น้ำหนักโดยรวมก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสองโล ถือกำลังสบายๆเลยครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นยางนะครับ เป็นยางนิ่มๆเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้มันมันบิดได้นะครับ ก็คือผมดูในในของอวปจริงนะครับ ก็คือของจริงเนี่ย มันจะสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นจากชักยิงทีละนัดเป็นออโต้ได้ครับ ก็คือบิดไปอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นลำ แล้วเราก็ยิงเป็นออโต้ได้เลย ก็คือยิง ยิงไม่ต้องชักอะครับ ยิงไม่ต้องแบบคอยชัก คอยชักอย่างเงี้ยครับ ก็คือยิงแล้วลูกมันก็บิดปอกทีละนัดเป็น semi เลยครับ มันมีสองระบบนะครับตัวนี้ ก็งานสวยครับมารุอิ ถ้าแบบว่าใครมีงบหน่อยผมว่าจัดมารุอิก็ ก็ไม่เลวนะครับ <laughs> ซื้อมาไว้ติดบ้าน เอาไปเล่นยิงสนุกสนุกนะครับ ตัวนี้ยิงดีมากเลยนะครับ ความแม่นยำหรือว่าอะไรอาจจะแบบไม่ได้สูง แต่ว่า performance ในการยิงนะครับ สนุกครับ นี่ครับ ก็จะเป็นด้ามที่เป็นกันลื่นให้อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ นี่ สวยไหมครับ เวลาเวลาเห็นปลอกอยู่ในนี้มันก็ได้ฟีลลิ่งไปอีกแบบ <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ อุปกรณ์เนี่ย ถ้าเรานอกเหนือจากเลเซอร์ที่เราจะติดได้ เราก็สามารถที่จะติดพวกไฟฉายหรือว่าอะไรอย่างอื่นได้ยกเว้นพวก dot นะครับ dot นี่ผมไม่แน่ใจเลยว่าจะติดยังไง เพราะว่ามันไม่มีรางมาให้ครับ อาจจะ adapt ก็ได้ครับในอนาคตถ้าแบบใครมีฝีมือหน่อยก็ adapt ตัวราง Picatinny ขึ้นมาก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็อาจจะยากหน่อย แล้วแต่ความสามารถนะครับว่าใครจะทำไงได้ แต่ว่า เนี่ยครับ ถ้าเราจะใส่ไฟฉายเลเซอร์ เราก็ต้องไปหาจับหาขาตัวจับอย่างเงี้ยครับ มาจับที่ท่อนอกของมันนะครับ นี่ครับ ของผมก็เป็นไฟฉาย Vision King เอ้ยเป็นเลเซอร์นะครับ ไม่ใช่ไฟฉายขอโทษที ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นขาจับอย่างนี้ เราก็เอามาจับตรงนี้ แต่ว่า มันหลวมนิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่าท่อนอกอ่ะมันมันขนาดมันเล็กกว่าขาจับ ผมก็เอาเทปดำมาพัน เทปพันสายไฟอะครับ มาพันให้มันแน่นขึ้นครับ มาพันข้างในแล้วก็สวมขาจับนี้เข้าไปอีกที หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็อ่ะให้ชมตัวมันอีกที สวยนะครับ โอ้โห แบบงานดีมากเลยถือแบบ <laughs> เล่นสนุกอะครับเออ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับการสะสมเป็นอย่างยิ่งครับ Benelli เอ็ม สาม นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวจะมีทดสอบการยิงให้ดูนะครับ ว่ามันออกสามนัดยังไง อ่ะนี่นะครับ ก็จะเป็นทดสอบให้ชมนะครับ ว่ามันออกสามนัดยังไง ชักยิงยังไง อ่ะเวลาชักยิงเราก็จับที่ประกับนี้นะครับ จับให้แน่นนะครับ แล้วเราก็เอาพานท้ายเนี่ยครับ พานท้ายประทาบทาบกับร่องไหล่เรา แล้วเราก็ขึ้นลำ อ่ะนี่ครับ แล้วก็ลองชักยิง อ่ะ เห็นไหมครับ นี่ ดูใกล้ๆ นี่นะครับ มันออกสามนัดจริงๆนะครับ สามนัดที่แบบแรงนะครับ ต่อนัดนี่ผมว่าน่าจะวิ่งประมาณสัก สองร้อยนิดๆนะครับ ผมว่านะ แต่ละนัด อ่ะ ลองดูอีกรอบนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ นี่ครับ ซีลวิ่งก็ประมาณนี้เลย ยิงสนุกครับ เออ อ่ะ นี่ลูกหมดนะครับ ลูกหมดก็จะออกมานัดเดียว มันแล้วแต่ว่าถ้าเราใส่สามสิบนัดครบ มันก็จะออกมาสามนัดสามนัดสามนัดตลอดครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ไม่ครบ มันก็อาจจะมีบางนัดที่ออกมานัดเดียว เพราะว่า ลูกกระสุนมันมันมันออกไปทีละสามนัดนะครับ ถ้าเราใส่สิบนัด มันก็จะเหลือเศษนัดหนึ่งประมาณนี้ วิธีการเอาออกก็นี่ครับ กดตรงนี้ อ่ะ นี่ กดตรงนี้เปิดออกมาปุ๊บแล้วก็เอาปลอกออกมาง่ายๆครับ แล้วเราก็บรรจุใส่ใหม่ ปลอกตัวนี้สามารถใช้กับงานไซม่าได้นะครับ เราก็ไปซื้อปลอกของไซม่ามาก็ได้ แล้วเราก็เอามาติดตรงนี้ นี่ พานท้ายเนี่ยมันจะมีกระเป๋าของ ของงานลูกซองทั่วไปอะครับ ที่มันเอามาสำหรับใส่ ลูกเอาไว้ตรงนี้ได้ครับ มันจะเป็นแบบเหมือนกับ เออเป็นยางรัดพานท้ายก็มีช่องใส่ปลอกนะครับ ก็จะดูสวยไปอีกแบบนึงครับ ถ้าใส่ปลอกไว้ตรงนี้ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจอยากจะ หามาลองใช้สักตัวอะไรเงี้ยครับ ก็ลองดูครับ มันก็มีทั้งมือหนึ่งมือสองครับ ก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อมือสองก็ดูดีๆครับ สภาพดีๆสวยๆมันก็มีสภาพที่แบบว่าไม่ดีไม่สวยแถมพ่อค้า ไม่ได้บอกตำหนิมันก็มีนะครับ ก็ ลองชมหวังว่าทุกคนจะ ชอบและรักบีบีกันไปกับผม <laughs> เพราะว่าผมทำคลิปมาเนี่ยผมก็อยากให้คน ชอบแล้วก็รักบีบีกันแบบที่ผมเป็นทุกวันนี้ครับ เพราะว่ามันสนุกครับ เวลาเราไม่มีอะไรทำเราเครียดๆหรือเราเซ็งจากอะไรแล้วก็เอาบีบีกันพวกนี้มายิงเล่นได้ครับ มันเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งที่เราทำได้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับ ก็ฝากไปไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ พอดีว่าช่องเพิ่งเริ่มใหม่ก็ผู้ติดตามก็น้อย แต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจสักนิดสักหน่อยนะครับ ช่วยๆกัน โลกนี้มันจะได้น่าอยู่ขึ้น <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ